ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชม ในยามขับรถ หรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ของชาวราศีกุมภ์ได้แก่ Judgment, Six of Wands, Six of Pentacles, The Hierophant, The World, Seven of Wands, Nine of Pentacles, The Empress, Five of Chalices, The Four of Wands เอาล่ะ ชาวราศีกุมภ์คะ มาฟังความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์เรื่องมีอยู่ว่า เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีความรักแล้ว ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และอาจารย์พูดถึงปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องราวของชาวราศีกุมภ์บางคน ที่ยอมเปิดใจรับความรักอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้าย และแสนจะเจ็บปวด เข็ดขยาดต่อความรักแล้ว พร้อมกับปิดประตูหัวใจ ไม่สนใจไม่แคร์ไม่มองความรักมานานแล้ว แต่วันนี้มีใครบางคนย่างกรายเข้ามาใกล้ประตูหัวใจ จนทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว จึงอยากจะเปิดประตูหัวใจรับความรักอีกครั้ง ตลอดจนชาวราศีกุมภ์บางคนที่มีโอกาสได้เจอคนรักเก่า จู่ๆได้มาเจอกันอีกครั้ง แม้ว่าแต่ก่อนคุณโกรธและเกลียดเขามาก เขาเคยทำให้คุณมีบาดแผลในใจเป็นรอยร้าวลึก จนคุณคิดว่าชาตินี้อย่าได้พบเจอกันอีกเลย แต่วันนี้เขากลับมาหาคุณ และอาจจะทำให้ถ่านไฟเก่าครุขึ้นมา ตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในระดับสื่อสารพูดคุยกัน เพื่อศึกษาซึ่งกันและกันไปก่อนค่ะ ถ้าหากว่าการพูดคุยสื่อสารเป็นไปในทิศทางที่ดี เดี๋ยวค่อยเลื่อนระดับความสัมพันธ์ กรณีชาวราศีกุมภ์ที่ได้เจอคนในอดีตกลับมาหาคุณอีกครั้ง แน่นอนว่าเรื่องราวที่เคยบาดหมางใจกันในอดีต ยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำ เลยทำให้คุณต้องมานั่งคิดว่าเราจะอภัยให้กันได้ไหม ถ้าหากว่าคิดจะให้อภัยกัน ก็ต้องให้อภัยกัน 100% นะคะ ไม่ใช่ว่าคืนดีกันแล้ว แต่ยังผูกใจเจ็บฝังใจจำ ไม่ยอมลืมเลือน ความบาดหมางใจกันในอดีต ถ้าเป็นแบบนี้ คืนถ้ากลับมาคืนดีกัน อีกไม่นานก็ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอีกค่ะ ถ้าจะให้อภัยกัน ต้องล้างความบาดหมางใจให้หมดค่ะ แต่สำหรับคุณนั้นบอกได้เลยว่า คุณยังไม่ลืมเหตุการณ์ที่เลวร้ายในวันนั้น ยังไม่สามารถรักษาแผลใจให้หายสนิท แต่ว่าเมื่อเวลาเจอกัน คุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ่านไฟเก่าจะคุกรุ่นขึ้นมา ก็คนมันเคยๆกันใช่ไหมคะ ชาวราศีกุมภ์ ส่วนชาวราศีกุมภ์ที่อยากจะเปิดใจให้กับความรักใหม่ แม้ว่าภายในใจคุณเข็ดขยาดกับประสบการณ์อันเลวร้าย มันฝังลึกอยู่ในใจ กลัวว่ารักครั้งใหม่นี้จะเป็นภาพลวงตา แล้วชักนำให้คุณไปเจอเรื่องเลวร้ายอีก ฉะนั้นคุณจะเปิดใจรับคนนี้แค่ 50% เท่านั้นค่ะ ที่เหลืออีก 50% ค่อยๆดูเขาไปค่ะ แต่ภายในใจลึกๆคุณก็ไม่ปฏิเสธว่าคุณไม่อยากอยู่เป็นโสดหรอกนะคะ อยากเจอรักแท้ และอยากมีใครสักคนหนึ่งที่ให้ความอบอุ่น มอบความสัมพันธ์ ประเภท The World ให้กับคุณ หัวใจน้อยๆของชาวราศีกุมอยากได้ความรักแบบ The World ในเดือนมีนาคมนี้ และแล้วไพ่ The World ก็มาเยือนชาวราศีกุมค่ะ ความรักในรูปแบบ The World หมายถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน มาเติมเต็มในสิ่งที่บกพร่องให้กันและกัน จนเกิดเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบนั้นไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ร่ำรวยนะคะ หากแต่หมายถึงเวลามีเขาอยู่ข้างๆ เรารู้สึกอุ่นใจ ไม่กังวลต่อสิ่งใด เวลาเราเจอเรื่องราวที่เลวร้าย เจอปัญหาชีวิตก็มีเขาอยู่ข้างๆ ให้เรารู้สึกอุ่นใจว่าเขาไม่ทิ้งเราไปไหน อีกทั้งยังมีใจที่จะรับผิดชอบชีวิตของกันและกัน ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ ดังนั้นชาวราศีกุมภ์จึงมีมุมมองต่อความรักครั้งนี้ว่า คุณอยากให้เขามาเติมเต็มในชีวิต ร่วมทุกข์ร่วมสุข ฉะนั้นชาวราศีกุมภ์ก็จะเปิดเผยความในใจ ให้เขาได้รู้ คุณต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบ The World แม้ว่าใจคุณจะขยาดกลัว ว่ารักครั้งนี้มันจะเป็นภาพลวงตา แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ต่อให้ชาวราศีกุมที่เจอเรื่องราว คนในอดีตหวนกลับมา คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะคบเขาเพื่อแก้แค้น ถ้าหากว่าเขากลับมาครั้งนี้ และเขารักคุณจริงๆ ครั้งนี้คงทำให้คุณรู้ซึ้ง ถึงคำโบราณที่กล่าวไว้ว่า คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน ดังนั้นถือว่าหัวใจของชาวราศีกุมที่เปิดใจรับความรักอีกครั้ง คุณต้องการให้ความรักครั้งนี้ เป็นรักครั้งสุดท้าย และขอให้เป็นรักแท้ของคุณด้วยเถอะ คุณอุตส่าห์แอบหวังขนาดนี้ แต่มาฟังไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า สิ่งที่ชาวราศีกุมภ์กลัวก็คือ คุณจะได้ครอบครองหัวใจเขาเพียงคนเดียวหรือไม่ เขาจะยกย่องให้คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาไหม และถ้าหากว่าวันหนึ่ง คุณพลั้งเผลอทำผิดพลาดไป ทำให้เขาไม่พอใจ เขาจะทิ้งขว้างคุณจะเจ็บปวดเหมือนครั้งก่อนไหม ราศีกุมภ์ปรารถนาเหลือเกินว่า คุณอยากเจอความรักที่ทั้งสองคนมีสายใยความผูกพันต่อกัน อย่างลึกซึ้งและแน่นแฟ้น หากว่าวันหนึ่งเกิดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางใจกัน ก็สามารถที่จะทนกันได้ ไม่หาข้ออ้างมาทอดทิ้งกัน คุณเบื่อแล้วที่จะรักรักเลิกเลิก แต่ก่อนนี้ชาวราศีกุมภ์เจอปัญหาความรักหนักมาก เพราะคุณเคยอยู่ในบทบาท เป็นผู้ที่เสียสละและทุ่มเท เหมือนเป็นพ่อพระแม่พระให้กับคนรักเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าพูดประชดชีวิตตัวเอง คุณเคยอยู่ในสถานะทาสรักมาแล้ว เป็นอดีตที่เจ็บปวดและฝังใจ และคุณก็เข็ดขยาดมากกับสถานะนี้ ไม่เอาแล้วประเภททาสรัก ชีวิตและจิตวิญญาณก็จะไม่เหลือใช่ไหมคะ ชาวราศีกุมภ์ เพราะราศีกุมภ์มีประสบการณ์ด้านความรักมากมาย คุณรู้ดีว่ายังไงเสียทั้งสองคนก็จะต้องมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตคู่ ชาวราศีกุมภ์ภาวนาว่าอย่าได้พบเจอเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนอีกเลย สาธุ สุดท้ายชาวราศีกุมภ์ถึงเวลาแล้วที่คุณจะตัดสินใจปิดฉากอดีตที่เจ็บปวดและเปิดใจรับความรักครั้งใหม่นี้ ราศีกุมภ์บางคนก็ได้เจอรักใหม่กับคนใหม่ และราศีกุมภ์บางคนก็ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนในอดีตหวนกลับมาหากัน แต่คุณต้องตกผลึกในใจให้ได้เสียก่อนว่าความหลังฝังใจที่เจ็บปวด สามารถลบมันออกไปจากใจได้แล้วหรือยัง การที่คุณจะข้ามผ่านอดีตที่เจ็บปวดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ต้องถามชาวราศีกุมภ์ที่มีอดีตอันชอกช้ำ เมื่อครั้งนั้นถือได้ว่า ราศีกุมภ์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ เหมือนตายทั้งเป็นเลยนะคะ กว่าคุณจะพาตัวเองออกมาได้ กว่าคุณจะข้ามผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆนั้นมาได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ กรณีชาวราศีกุมภ์ที่ได้เจอคนในอดีตกลับคืนมา อันนี้แหละเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะคนที่เคยฝากรอยแผลที่เป็นรอยร้าวลึกให้กับคุณ เขาดันกลับมาหาคุณในวันนี้ ราศีกุมภ์อาจจะคิดว่าไม่รู้ว่าในตอนนี้ฉันเปิดใจรับความรัก หรือว่าฉันเปิดใจรับเพชฌฆาตมาฆ่าฉันกันแน่ ถ้าราศีกุมภ์คนใดเข็ดขยาดกับความเลวร้ายในอดีต คุณก็คงจะโปรเทคตัวเองนะคะ ในที่สุดไพ่ใบสุดท้ายที่ชาวราศีกุมภ์ได้ก็คือ ราศีกุมภ์ดูไพ่ใบนี้นะคะ จิตรกรวาดภาพเป็นคู่บ่าวสาวอยู่ในพิธีแต่งงานค่ะ ญาติและเพื่อนๆแขกในงานร่วมฉลองความยินดีให้กับคู่บ่าวสาว นั่นหมายถึงว่าชาวราศีกุมภ์บางคน ในปีนี้อาจได้สมหวังในความรัก และได้ลงหลักปักฐาน สร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น เอาละชาวราศีกุมภ์คะ เดี๋ยวมาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกุมภ์ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ Getting to know each other เทพคิวปิดแนะนำว่าขอให้ชาวราศีกุมภ์ตระหนักถึงพื้นฐานอุปนิสัยใจคอของตัวคุณเองและคนรักนะคะ ซึ่งความรักอยู่ท่ามกลางความแตกต่าง เชื่อว่าชาวราศีกุมภ์ก็เคยเจอมาแล้ว และครั้งนี้ก็คงหนีไม่พ้นค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าหากว่าชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้เขามาเจอคุณอีกครั้ง เขาอาจเป็นหนังสือเล่มใหม่ มาให้คุณได้ศึกษา มาให้คุณเรียนรู้ บทเรียนใหม่ของความรักค่ะ ราศีกุมภ์ยังจำคำนี้ได้ไหม ขงเบ้งเคยกล่าวไว้ว่า จิตมนุษย์นั้นไซยากแท้อย่างถึง อันว่ามนุษย์นั้นเราต้องเรียนรู้กันจนวันตายค่ะ ราศีกุมภ์นี่เป็นลูกรักของอาจารย์มาก อะไรๆก็พิเศษให้กับชาวราศีกุมภ์ อาจารย์จะแถมให้ชาวราศีกุมภ์อีกใบหนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ New Love หมายถึงว่ารักครั้งใหม่นี้ ทั้งคุณและเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะ ถ้าคนในอดีตกลับมาหาคุณ แน่นอนว่าเขามีอะไรให้คุณเรียนรู้เพิ่มเติมอีกค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ในปีนี้มีเรื่องราวให้คุณตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณมีอาจารย์อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมภ์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ